สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้ถ่ายทำในช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงใกล้จะหมดแล้วเรียกว่า 80% แล้วค่ะ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการ ชีวิตประจำวันของมาดามบ้านนาสวีเดนหลังจากนี้ก็คืออยู่บนเส้นทางตลอดค่ะ ตอนเช้าไปทำงาน ตอนเย็นกลับบ้าน วันไหนมีแสงสวยๆ ขอทำคลิปวิวชนบทในเขตสวีเดนและนอร์เวย์ให้ทุกคนได้ชมนะคะ ส่วนวันนี้เลือกที่จะขับรถบนเส้นทางถนนเส้นเล็กๆ จากนอร์เวย์ไปสวีเดนค่ะ เป็นเส้นทางจากสถานีรถไฟเมืองมีเซน นอร์เวย์ มุ่งหน้าไปทางด่านชายแดนสวีเดนนอร์เวย์นะคะ กฎการจราจรของนอร์เวย์และสวีเดนจะคล้ายๆกันค่ะ ในขณะที่เขาสร้างถนนเส้นหลักหรือถนนเส้นใหญ่ วิ่งข้ามประเทศแบบนี้จะมีถนนเส้นเล็กๆ วิ่งในป่าด้วยค่ะ และในแต่ละปีจะมีการซ่อมถนนเส้นใหญ่ก็วิ่งเส้นเล็ก หรือซ่อมถนนเส้นเล็ก เราก็จะไปวิ่งบนเส้นใหญ่ค่ะ เราเลือกที่จะขับบนถนนเส้นเล็ก เข้าสู่ชุมชนบ้านชนบท ในประเทศนอร์เวย์ฝั่งตะวันออกติดกับชายแดนสวีเดนค่ะ ที่นี่คือเมืองโอยะ การขับรถข้ามประเทศหรือผ่านด่านชายแดนระหว่างประเทศในยุโรปจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเขาใช้กฎ EU กฎยุโรปร่วมกัน ถึงแม้ว่านอร์เวย์จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มสหภาพยุโรป แต่ก็ใช้กฎที่คล้ายๆกันค่ะ ส่วนดิฉันบ้านอยู่สวีเดน เดินทางผ่านด่านชายแดนสวีเดนนอร์เวย์ทุกวัน ก็ขับรถผ่านไปได้เลยค่ะ ส่วนสำหรับนักท่องเที่ยวที่ทำวีซ่ามาเที่ยวในกลุ่มประเทศเชงเก้น 21 ประเทศ สามารถเที่ยวในยุโรปได้และขับรถได้ในทุกประเทศค่ะ แต่ต้องเปลี่ยนใบขับขี่ไทยให้เป็นใบขับขี่สากลก่อนนะคะ และควรจะพกพาสปอร์ตและวีซ่าตลอดเวลาค่ะ การขับรถผ่านด่านชายแดนในทุกวันหรือบ่อยๆ เราจะถูกบันทึกข้อมูลไว้อัตโนมัติค่ะ เหมือนด่านชายแดนจะจำได้ว่ารถไหนที่เข้าออกในทุกวันบ้าง และมีกฎง่ายๆที่ทุกคนต้องรู้ก็คือ ถ้าเราทำตัวปกติหรือมีการพกพาสิ่งของปกติ เดินทางเข้าออกชายแดนไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าเราผิดปกติ เหมือนจะมีกล้องวงจรปิดตรวจสอบความผิดปกติอยู่ตลอดเวลา แต่ตอนนี้เดี๋ยวมาเล่าต่อให้ฟังนะคะ เราเจอน้องสัตว์ชนิดหนึ่งข้างทาง เดี๋ยวพาทุกคนแวะไปชมก่อนค่ะ
ตัวอะไรคะทุกคน ตัวอะไรคะ ใครรู้บ้าง อุ้ย du kom till oss också. Så snäll. Vi har ingen mat för dig.
น้องคือลาสายพันธุ์ยุโรป
De komma hälsa nära.
ลาแอนดรูโกตองแตงส์
อ๋อ
ออกเสียงยังไงก็ประมาณนี้แหละนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงในสมัยโบราณที่เลี้ยงไว้สำหรับบรรทุกของบรรทุกนม หรือว่าการเดินทางข้ามภูเขานั่นเองค่ะ
What
Ingen
Så fin.
Bor du här på badet? Bor du här? Mm.
อืม
Mm. Fick lite sällskap. Ja.
น้องน่ารักมากอยู่ติดถนนเส้นทางชุมชนบ้านชนบทในนอร์เวย์ค่ะ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับฝั่งสวีเดนนะคะ ในพื้นที่ที่อยู่นอกตัวเมืองก็จะเป็นไร่นาฟาร์มแบบนี้ค่ะ ตลอดเส้นทางจะมีฟาร์มม้า ฟาร์มวัว ซึ่งเราจะเห็นก้อนสีขาวๆสองข้างทางก็คือเป็นหญ้าที่เขาอัดเอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงได้กินในช่วงหน้าหนาวค่ะ เราไปกันต่อนะคะ พร้อมกับชมเส้นทางวิวชนบท คลิปนี้จะตรงไปยังด่านชายแดนนอร์เวย์สวีเดนด้วยค่ะ สภาพบรรยากาศวิวชนบททางฝั่งนอร์เวย์เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคนชอบไหมคะคลิปแบบนี้ซึ่งเราสามารถทำได้เกือบทุกวันเลยนะคะ ถ้าวันไหนมีแสงแดดบ้าง ช่วงนี้เรียกว่าเป็นต้นฤดูหนาวของสวีเดนนอร์เวย์ค่ะ จะไม่มีแสงสว่างนะคะ คลิปที่ทุกคนได้รับชมอยู่ถูกปรับแสงสว่างขึ้นไป 70% ค่ะ บรรยากาศจริงคือมืดมน สลัวจะเห็นแสงแดดหรือแสงบ้างนิดหน่อยของต้นไม้ที่มีใบไม้เปลี่ยนสีเท่านั้นเองค่ะ ความยาวของแสงสว่างช่วงเวลากลางวันก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าวันไหนมีพระอาทิตย์ขึ้นหรือมีแสงแดด ช่วงนี้ก็คือพระอาทิตย์ขึ้นประมาณ 7 โมงค่ะ แล้วก็ตกลับขอบฟ้าประมาณ 4 โมงเย็นค่ะ หรือบางวันอาจจะไม่เห็นแสงสว่างเลย ท้องฟ้าสลัวมืดมนแบบนี้เป็นส่วนใหญ่จ้า เราเลือกขับรถในถนนชุมชนแบบนี้นะคะ และจะออกสู่ถนนหลักข้างหน้า หมายเลข E18 หรือภาษานอร์เวย์สวีเดนออกเสียงว่า E8 ข้างหน้าค่ะ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ด่านชายแดน ถนนเส้นเล็กที่วิ่งในป่าก็ยังคงมีจนถึงด่านชายแดนนะคะ แต่พอถึงด่านชายแดนแล้ว ถนนเส้นเล็กก็จะวกเข้าไปที่ถนนเส้นใหญ่ค่ะ เราเข้าสู่ถนนเส้นหลักแล้วนะคะ เส้นทางมุ่งหน้าไปยังสตอกโฮล์ม จากตรงนี้ก็คือ 600 กิโลเมตรค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองสุดท้ายของ ประเทศนอร์เวย์ฝั่งตะวันออกฝั่งนี้นะคะ ซึ่งมีด่านชายแดนเยอะมากทุกคน สามารถข้ามฟากจากนอร์เวย์ไปสวีเดนได้หลายเส้นทางค่ะ แล้วที่สำคัญมีเส้นทางเล็ก ถนนเส้นเล็กที่เราไปเก็บเห็ดชายแดนนอร์เวย์ด้วยนะคะ ก็อยู่ในเมืองนี้ค่ะ เก็บความสวยงามของถนนสายชนบทฝั่งประเทศนอร์เวย์มาให้ชมบ้างนะคะ ตรงนี้ข้างหน้าคือด่านตม.นอร์เวย์ไปสวีเดนค่ะ การเข้าออก 21 ประเทศในกลุ่มเชงเก้นยุโรป คือสามารถขับรถผ่านเข้าไปได้เลยนะคะ ดิฉันเป็นคนสวีเดนที่มาทำงานในประเทศนอร์เวย์ก็เข้าออกตม.ตรงนี้ทุกวันค่ะ โดยไม่มีการตรวจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยกเว้นการสุ่มตรวจบ้างในบางครั้งค่ะ ในฐานะที่เป็นคนสวีเดนก็ขับรถเข้าออกนอร์เวย์แบบนี้ได้ทุกด่านชายแดนเลยนะคะ ยกเว้นหากเรามีของที่จำเป็นจะต้องตรวจ เช่นในปัจจุบันกฎการนำเงินสดเข้าประเทศในกลุ่มยุโรป ห้ามเกิน 10,000 ยูโร หรือประมาณ 35,000 โครเนอร์สวีเดนนอร์เวย์ ก็ต้องเข้าไปตรงจุดตรวจเพื่อสำแดงว่าเงินมาจากไหน หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไป หรือเนื้อสัตว์ที่มากเกินไป หรือรถขนส่งสินค้าอาหารประเภทสินค้าทางการเกษตรพืชผักและผลไม้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็คือต้องตรวจสอบนะคะ แต่ถ้าเราเป็นประชากรทั่วไปหรือนักท่องเที่ยวทั่วๆไป ที่มาเที่ยวในยุโรปด้วยวีซ่าเชงเก้น เราสามารถขับรถไปได้ทุกประเทศค่ะ เพียงแต่ต้องเข้าไปทำการลงทะเบียนการเข้าบ้างในบางประเทศก็เรียกว่าจะเข้าประเทศไหนก็ดูข้อมูลในประเทศนั้นว่าเราต้องกรอกเอกสารใดๆบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วขอแค่เพียงพกวีซ่าและพาสปอร์ตเท่านั้น เราก็สามารถไปเที่ยวในกลุ่มเชงเก้นหรือขับรถเที่ยวยุโรปได้ทุกประเทศค่ะ นี่คือข้อมูลเล็กๆและบรรยากาศสวยๆที่นำมาฝาก ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ